สวัสดีค่ะ น้องเหมยสวัสดีค่ะก่อนเร็วลูกเร็วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเร็ว โอ้โหนะคะ ดูเล่นดิน ทาแป้งนวลเลยนะคะนี่ ช้างเผือกนะคะ วันนี้อยู่กับช้างเผือกค่ะนะคะ สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะโอ้ทำไมหนูสวยจังเลย วันนี้เล่นดินนะคะ เอาจ้าก่อนเร็วสวัสดีค่ะเอากอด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 ก่อนทำยังไง ไหนทำยังไง เอากอดกอดค่ะ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน จ้าก่อนคนสวย <laughs> เอางวงด้วยอาจ้าก่อนกวักกวักทำยังไงทำไงโอ้ทำอย่างนั้น ไหนอ้อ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 นหน่อยค่ะ หนูจะไปไหน น้ำหมดกี่ถังนี่วันนี้นี่ดูนะคะ โอ้ต้องใช้น้ำเยอะแน่ๆเลยนะคะ เล่นดินขนาดนี้นะคะนี่ คนสวย ขาวเต็มตัวเลยนะคะ อาจารย์เอาไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กน้อย อาจารย์ก่อนเร็ว เอากอดกอดก่อน เอากอดกอดกันค่ะอุ้ยตามตามตามอ่ะอ่ะอ่ะตามตาม หนูจะไปไหนหนูจะไปอาบน้ำอุ้ย กินด้วย เดินด้วย <laughs> สายกิน เอาตามคุณพ่อไปเลยค่ะโอ้ดูนะคะนี่ <laughs> มีแต่หางที่ดำอย่างเดียว นอกนั้นขาวหมดเลยเหมือนปะแป้งเลยนะคะ คนสวย นู่นไปแล้วหนูจะไปอาบน้ำนะคะ คุณพ่อพาอาบน้ำแล้ว คุณพ่อคุณลูกเดินตามกัน นี่นะคะ มันก็นอนอยู่ใกล้ๆ ตรงนี้ก็จะเป็นพี่ชมพู่นะคะ ค่ะอีกทางนี้ก็จะเป็น คุณแม่บุตรนะคะ แม่บุตรอยู่ทางนี้นะคะ ไปอาบน้ำแล้วนะคะ คนสวยเรา ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ